ทุกคนครับชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมวันนี้อยู่ริมถนนพระรามสองฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับดูสภาพการจราจรนะฮะ โอ้ยเย็นวันอาทิตย์รถเยอะจริงๆเลยครับ แล้วแต่ผมอยู่ที่นี่นะครับชื่อว่า ซอเล็กเดิมแม่กลองนะครับคาเฟ่ริมนาเกลือแห่งแรกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหที่ร้านเขาแต่งได้อย่างสวยงามเลยนะฮะ ได้บรรยากาศนาเกลือ ฮึบเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าครับ สั่งกาแฟกินสักหน่อยฮะ โอ้โหมีระยะทางไปปารีสนิวยอร์ก เพตราบางกอก โอ้โหตรงนี้สูงหน่อยๆนะฮะ สวัสดีครับสั่งกาแฟตรง ทานที่นี่ครับยังมีที่นั่งอยู่หรือเปล่า ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นด้านในนะฮะมีทางลงไปนาเกลือด้วย มีที่นั่งไหมเนาะ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
สองครับมีที่นั่งไหมเนาะ
ลูกค้าสั่งไปแล้วใช่ไหม มีพอดี
ว่างพอดีครับ พอดีเลย
สามที่
เชิญนั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวเรา
อันนี้เป็นโซนที่อยู่ในห้องแอร์นะครับทุกคน แล้วก็มีหุ่นเกลือด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเขียนในนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเมนู
ครับ แล้วเดี๋ยวมารับออเดอร์ตรงนี้ ครับ
จะนั่งอยู่ตรงนี้
คนครับร้านนี้นี่อยู่ริมถนนพระรามสองเลยนะฮะ บรรยากาศในร้านนี้โอเคมากนะครับ ด้านหลังนั้นก็เห็นนาเกลือเลยนะมีรหัสวิทย์น้ำสำหรับทำเกลือด้วยนะครับทุกคน โอ้สุดยอดเลยครับ และด้านนี้นะครับก็จะสามารถมองเห็น นาเกลือได้แบบเต็มๆจากมุมสูงนะฮะทุกคนครับนี่ เป็นยังไงฮะมุมสูงนี้ โอ้โหเห็นนาเกลือเต็มๆเลยครับ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนาเกลือใกล้ๆแบบนี้เองนะฮะ โอ้ลูกค้าเขาเยอะจริงๆนะครับทุกคน โอ้ตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะครับเด็กๆเขาก็เล่นชิงช้ากันอย่างสนุกสนานนะฮะ ข้างล่างก็มีที่นั่งด้วยนี่โอ้โหอย่างนี้นี่เองนะฮะ มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะฮะ หน้าร้านก็มีคนมาถ่ายรูปด้วยนะครับไอ้กอหญ้านั่นน่ะมันสวยมากเลยนะฮะพอถ่ายออกมาแล้ว น้ำเป็นสีส้มนะไม่รู้ว่ามันเป็นกระบวนการทำเกลือหรือว่าเขาทำให้เป็นสีส้มนะทุกคน ครับและเครื่องดื่มที่ผมสั่งก็มาแล้วนะฮะนี่คือกาแฟนาเกลือเย็นนะครับชื่อว่ากาแฟนาเกลือเย็น Salt Coffee นะครับอันนี้เป็น signature ของที่ร้านนะฮะ นี่และที่ผมสั่งมาแน่นอนต้องอเมริกาโน่เย็นเพื่อที่จะชิมกาแฟเปล่าๆนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะจะให้ชิมเอสเปรสโซ่ เพียวๆนี่ก็ไม่ไหวนะครับและนี่นะครับนี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งชอบ ชื่อว่าบลูแม่กลองแม่กลองก็คือสมุทรสงครามนี่เองนะฮะ นี่ ดูนะครับข้างบนเขาตกแต่งมามีสตรอเบอรี่มีโรสแมรี่นิดนึงและมะนาว ครับเดี๋ยวมาชิมไอ้แก้วที่เป็น signature เขานะนี่ อืม เขาบอกว่าใส่ดอกเกลือด้วยนะครับ มีความเค็มนิดๆแบบละมุนละมุนของเจ้าดอกเกลือนะฮะ ถ้าใครเคยกินดอกเกลือก็จะรู้ว่ามันไม่ได้เค็มแบบเกลือนะครับนี่ แล้วมันเค็มแบบไหนเนาะมันก็ แต่มันเป็นความเค็มที่ ที่อร่อยนะครับมัน เข้ากับความมันแล้วก็ความ นุ่มๆของครีมนะครับมันตัดเลี่ยนได้นะ เคล็ดลับของผมอีกอย่างหนึ่ง เวลาชงกาแฟ ก็คือถ้าเราได้กาแฟที่มัน อาจจะไม่ดีนักเราก็เติมเกลือได้นิดหน่อยแต่นี่เขากาแฟดีนะฮะ เท่าที่ชิมดูนี่กลิ่นเม็ดกาแฟดีมากๆอืม สำหรับใครที่ชงกาแฟสำเร็จรูปที่บ้านแล้วอยากได้รสที่ดีขึ้นเติมเกลือหรือดอกเกลือลงไปหน่อยก็จะได้รสชาติที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมอเมริกาโน่เย็นกันดูนะครับ อ่า อันนี้ เป็นกาแฟแบบคั่วกลางนะครับติดรสสวีทหรือความเปรี้ยวนิดๆความหอมอยู่ในระดับ ปานกลางค่อนข้างดีนะฮะอืม เม็ดกาแฟถือว่าใช้ได้ในระดับ <laughs> ในระดับดีนะฮะโอเค แต่นี้เป็นร้านด้านล่างนะฮะ โอ้โห ตรงนี้เป็นนาเกลือนะครับทุกคนโอ้ โอ้น้ำที่เป็นสีส้มนี้ถามน้องเขาแล้วนะครับน้องที่เป็น น้องที่ประจำร้านนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากกระบวนการทำ เกลือนะครับมันก็จะเป็นสีส้มของ นาขึ้นมาเองอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ลงมาอยู่ตรงริมนาเกลือเลยนะครับ อันนึงเริ่มมีเกลือตกผลึกอยู่ในน้ำแล้วนะครับนี่อันนี้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วคลิปหน้าเรากลับมาดูกันดีกว่านะฮะว่านาเกลือนั้นเป็นยังไงนะครับ ผมนี่เคยเห็นแต่นาข้าวใกล้ๆนาเกลือนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาเดินดูนะครับทุกคน
แล้วก็ทุกๆคนใครบ้างที่ยังไม่เคยเห็นนาเกลือใกล้ๆก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับส่วนใครที่รู้จักนาเกลือมีความรู้เกี่ยวกับนาเกลือดีอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์ให้รายละเอียดให้ความรู้เพิ่มเติมได้ในตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะ